มีคำถามหนึ่งนะคะที่น่าขบคิดอยู่เหมือนกันว่า เป็นไปได้ไหมคะที่บุคคลที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว จะยังมีเอ่อพฤติกรรมทางวาจาบางอย่างที่คนทั่วไปอาจจะมองว่าหยาบคาย
อืม เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับ
เรื่องราวแบบนี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนะคะ แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญเลย ในการทำความเข้าใจพระอรหันตสาวกองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาลท่านมีนามว่าพระปิลินทวัจฉเถระค่ะ
ครับ ท่านเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นเลิศ ในทางเป็นที่รักของเหล่าทวยเทพ
แต่ในขณะเดียวกันท่านก็มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆเลยคือการทักทายผู้คนได้คำว่า วัสละ
เป็นกรณีศึกษาชั้นเลิศเลยที่พระพุทธองค์ทรงใช้สอนให้เราไม่ตัดสินคนจากแค่ภายนอก
แต่ให้มองลึกลงไปถึงเจตนาที่บริสุทธิ์ภายในจิตใจ
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อจะไขปริศนานี้ เราคงต้องเริ่มจากการทำความรู้จักตัวตนของท่านให้ดีขึ้นก่อน ในชาติปัจจุบันท่านมาจากไหนคะ
ท่านถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ครับ เป็นตระกูลชั้นสูงที่มีชื่อเสียงแล้วก็เก่าแก่มาก คือตระกูลวัชชะ ณ กรุงสาวัตถี
ค่ะ
นามเดิมของท่านคือปิลินทะ ชีวิตของท่านนี่คือเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างเลย ได้รับการศึกษาคัมภีร์ไตรเพทจนแตกฉาน
ตามวิถีของพราหมณ์ชั้นสูงเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ด้วยบารมีที่ท่านสั่งสมมา ท่านกลับตระหนักว่าความสุขทางโลกเหล่านั้น อืม มันไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการออกเดินทางเพื่อแสวงหาสัจธรรมเหรอคะ
ถูกต้องครับ การออกบวชของท่านจึงไม่ใช่การหนีจากความทุกข์ยาก แต่คือการสละ
สละความสุขสบายและเกียรติยศทั้งหมด
ใช่ครับ เพื่อเป้าหมายที่สูงส่งกว่า ท่านออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะจนสำเร็จฌานสมาบัติ มีฤทธิเดช มีชื่อเสียงเป็นที่นับถืออย่างกว้างขวางเลย
แสดงว่าท่านเป็นผู้มีบารมีสูงมากก่อนที่จะได้พบพระพุทธศาสนาเสียอีกนะคะ แต่เรื่องราวยังซับซ้อนไปกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ เพราะว่าความเป็นเลิศของท่านนี่มีรากฐานที่หยั่งลึกลงไปในอดีตชาติอันไกลโพ้น
ไกลอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ในบทความวิชาการที่อ้างอิงจากอัฏฐกถาเนี่ย ระบุไว้ว่าต้องย้อนกลับไปถึงหนึ่งแสนกัปเลยทีเดียว
หนึ่งแสนกับ
ครับ ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพทุมมุตตระ ในชาตินั้นท่านเกิดเป็นคฤหบดีผู้มั่งคั่งมาก วันหนึ่งท่านได้เห็นพระพทุมมุตตระพุทธเจ้า ทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่ง
ค่ะ
ไว้ในตำแหน่งเอทัคคะ หรือตำแหน่งแห่งความเป็นเลิศ ในด้านการเป็นที่รักใคร่ของเหล่าทวยเทพ
การที่ได้เห็นภาพนั้นก็ได้จุดประกายบางอย่างในใจของท่านขึ้นมา
เป็นประกายแห่งศรัทธาที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตของท่านไปตลอดกาลเลยครับ ท่านเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งยวด ปรารถนาที่จะได้เป็นเหมือนภิกษุรูปนั้นบ้างในอนาคต
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ด้วยความปรารถนานั้น ท่านจึงได้บำเพ็ญมหาทานแด่พระพุทธเจ้า และหมู่สงฆ์ต่อเนื่องถึง เจ็ด วัน
เจ็ดวันเต็มๆ
ครับ และในวันสุดท้ายก็ได้กราบทูลตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ ต่อเบื้องพระพักตร์ขอให้ได้บรรลุตำแหน่งเอตทัคคะเดียวกันนั้น ในศาสดาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต
ปณิธานหรือการตั้งความปรารถนาในทางพุทธศาสนานี่มีความสำคัญมากเลยนะคะ เหมือนเป็นการปักหมุดหมายปลายทาง ที่ทำให้การสร้างบารมีในภพชาติต่างๆ มีทิศทางที่ชัดเจน
ใช่ครับ และด้วยอานุภาพแห่งบุญและปณิธานที่แน่วแน่นั่นเองส่งผลให้ท่านเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิ ไม่เคยตกไปในทุคติเลย
ไม่เคยเลยเหรอคะ
ไม่เคยเลยครับ เคยเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง หนึ่งพัน ชาติ เป็นพระราชาปกครองแว่นแคว้นอีกนับครั้งไม่ถ้วน ผลบุญนี้ทำให้รัศมีกายของท่านสว่างไสว เป็นที่เคารพยำเกรงของเหล่าเทพยดาแล้วก็อมนุษย์ทั้งหลายมาตลอด
เมื่อบารมีสั่งสมมาเต็มเปี่ยมแล้วก็มาถึงชาติสุดท้ายในยุคของพระโคตมพุทธเจ้าของเรา ตอนนั้นท่านยังเป็นฤาษีผู้ทรงอภิญญา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญขึ้น
ครับ ในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พุทธานุภาพอันไร้ขีดจำกัด ได้แผ่ไพศาลไปทั่วหมื่นโลกธาตุส่งผลให้ฤทธิ์ทางโลกีของเหล่าฤาษีและดาบสทั้งหลาย เอ่อ เสื่อมลงชั่วขณะ
พระปิลินทวัจฉะเองก็ประสบกับภาวะนั้นด้วย
ใช่ครับ ท่านไม่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนเดิม
ความสงสัยในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเอง ที่นำท่านไปสู่การเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา
และเมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ ท่านผู้มีปัญญาบารมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ก็ตระหนักได้ในทันทีเลยครับ ว่าธรรมะของพระพุทธองค์นั้น ลึกซึ้ง และเป็นหนทางดับทุกข์ที่แท้จริง ยิ่งใหญ่กว่าฤทธิเดชใด ๆ ที่ท่านเคยฝึกมาทั้งชีวิต
ท่านจึงตัดสินใจสละเพศฤาษีแล้วขออุปสมบทในพระธรรมวินัย
ถูกต้องครับ
แล้วท่านใช้เวลานานไหมคะกว่าจะบรรลุธรรม
ด้วยบารมีที่สั่งสมมาอย่างมหาศาล ท่านใช้เวลาไม่นานเลยครับ ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน พิจารณาสภาวะของนามรูป และเข้าถึงไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ใช่ครับ คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน จนในที่สุดก็สามารถขจัดอาสวะกิเลสทั้งปวงได้สำเร็จ บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยคุณวิเศษสูงสุดคือ ปฏิสัมภิทาสี่และวิโมกข์แปด
พอจะอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะว่า ปฏิสัมภิทาสี่และวิโมกข์แปดนั้นคืออะไร
ได้ครับ ปฏิสัมภิทาสี่ก็คือความแตกฉานในปัญญาสี่ด้าน ได้แก่ ความเข้าใจในเหตุ ในผล ในภาษา แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบในการแสดงธรรม
ค่ะ
ส่วนวิโมกข์แปดคือสภาวะที่จิตหลุดพ้นจากกิเลสโดยสิ้นเชิงในระดับต่างๆ เปรียบเหมือนการได้อิสรภาพทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์
กล่าวคือท่านได้กลายเป็นพระอริยบุคคลผู้สมบูรณ์พร้อมในพระพุทธศาสนา
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เห็นภาพของพระเถระผู้ทรงคุณธรรมอันสูงส่ง มีบารมีที่สั่งสมมานับแสนกัป และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์แล้ว ซึ่งภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบนี้เอง ที่ทำให้พฤติกรรมประจำตัวของท่าน กลายเป็นปริศนาที่น่าฉงนสนเท่อย่างยิ่ง นั่นคือการทักทายทุกคนด้วยคำว่า วัสละ หรือเจ้าคนถ่อย
แน่นอนครับว่าเรื่องนี้สร้างความสับสนและไม่พอใจให้แก่ผู้ที่ได้ยินอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่พระภิกษุด้วยกันเอง
ค่ะ
หลายรูปทนไม่ได้จึงนำความไปกราบทูลฟ้องพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าพระพิลินทวัชชะมีพฤติกรรมด่าทอเพื่อนสหธรรมิก ซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
และนี่ก็คือช่วงเวลาสำคัญที่พระบรมศาสดาจะได้ทรงไขความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้
พระพุทธองค์ทรงใช้โอกาสนี้วางหลักการทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากครับ โดยอธิบายความแตกต่างระหว่างคำสองคำ คือกิเลสกับวาสนา
กิเลสกับวาสนา
ครับ กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองที่อยู่ในจิตโดยตรง อย่างเช่นความโลภ ความโกรธ ความหลง
เป็นตัวที่ก่อให้เกิดกรรมชั่ว
ใช่ครับ และนำไปสู่ความทุกข์ พระอรหันตุทุกพระองค์ได้ทำลายกิเลสเหล่านี้ลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว เปรียบได้กับภาชนะที่เคยใส่ยาพิษ
ค่ะ
เมื่อบรรลุอรหัตผลก็คือการเทยาพิษออกไปจนหมดสิ้น ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว
แล้ววาสนาล่ะคะ แตกต่างออกไปอย่างไร
ส่วนวาสนานี่ไม่ใช่กิเลสนะครับ ไม่ใช่บาป แต่คือความประพฤติที่เคยชินทางกายและวาจา
อ๋อ
ซึ่งเกิดจากการทำซ้ำๆบ่อยๆ สั่งสมมาข้ามภพชาติไม่ถ้วน จนกลายเป็นกิริยาอาการที่ติดตัวมา เปรียบได้กับกลิ่นของยาพิษที่ยังคงติดอยู่ในภาชนะ
อ๋อ แม้ว่าตัวยาพิษจะถูกเทออกไปหมดแล้ว แต่กลิ่นจางๆก็ยังคงอยู่
ถูกต้องครับ
น่าทึ่งมากค่ะ เป็นคำอุปมาที่ชัดเจนที่สุดเลย นั่นหมายความว่าคำพูดของพระปิลินทวัจฉะ เป็นเพียงกลิ่นจากอดีตชาติ ไม่ใช่พิษจากจิตใจในปัจจุบัน
ถูกต้องอย่างยิ่งครับ พระพุทธองค์ทรงใช้พระสัพพัญญุตญาณตรวจสอบแล้วตรัสยืนยันเลย ว่าพระปิลินทวัจฉะไม่ได้กล่าวคำว่าวัสละด้วยจิตที่มีโทสะหรือเจตนาดูหมิ่น
ค่ะ
แต่เป็นผลจากวาสนาที่ท่านเคยเกิดในตระกูลพราหมณ์ติดต่อกันยาวนานถึงห้าร้อยชาติ
ห้าร้อยชาติ
ครับ ซึ่งในสังคมพราหมณ์ยุคนั้นมีวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกในการใช้คำพูดแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ คำพูดเหล่านั้นจึงติดตัวท่านมาเหมือนเป็นกิริยาอัตโนมัติ และประเด็นที่สำคัญที่สุดที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ก็คือ
คืออะไรคะ
พระอรหันต์ทั้งหลายละกิเลสได้ แต่ยังละวาสนาไม่ได้ ผู้ที่สามารถละได้ทั้งกิเลสและวาสนา มีเพียงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น
ดังนั้นคำพูดของท่านจึงไม่เป็นบาป เพราะว่าปราศจากเจตนาที่เป็นอกุศลโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ ในทางธรรมเรียกว่า เป็นอัพยากตะธรรม คือเป็นสภาวะที่เป็นกลางๆ ไม่ใช่บุญและไม่ใช่บาป เป็นเพียงกิริยาของจิตที่บริสุทธิ์
และนอกจากความบริสุทธิ์ภายในแล้ว ท่านยังแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมและความเมตตาผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ มีเรื่องราวที่โดดเด่นมากคือ ปาฏิหาริย์ที่ท่านช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจน
ครับ เรื่องการเปลี่ยนหญ้าให้เป็นทองคำเป็นเรื่องที่แสดงถึงบุญฤทธิ์และความเมตตาของท่านอย่างชัดเจนมาก มีครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปถากของท่าน วันหนึ่งลูกสาวร้องไห้อยากได้เครื่องประดับเหมือนเด็กคนอื่น
แต่พ่อแม่ไม่มีเงินจะซื้อให้
ใช่ครับ พระเถระท่านเดินผ่านไปได้ยินเข้า ก็เกิดความเมตตาสงสาร จึงหยิบหญ้ามาขดเป็นวง แล้วยื่นให้เด็กหญิงคนนั้น
แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
ทันใดนั้นเองครับ หญ้าในมือของเธอก็พลันกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์สุกปลั่ง
เรื่องราวนี้ย่อมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเลยนะคะ
ทั่วกรุงราชคฤห์เลยครับ จนทราบไปถึงพระกรรณของพระเจ้าพิมพิสาร ด้วยความเลื่อมใสในบุญฤทธิ์ของพระเถระ พระองค์จึงได้ถวาย อารามิกบุรุษ หรือผู้ดูแลอารามจำนวน ห้าร้อย คน ให้คอยปรนนิบัติรับใช้พระเถระ และดูแลกิจการต่างๆ ในพระอาราม
ซึ่งก็กลายเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อพระพุทธศาสนาส่วนรวมสืบไป
ถูกต้องครับ
ยังมีอีกเรื่องที่เป็นคุณูปการสำคัญต่อพระภิกษุสงฆ์มาจนถึงทุกวันนี้เลย คือท่านเป็นต้นเหตุให้เกิดพุทธานุญาตเรื่องเภสัชห้า
ใช่เลยครับ เนื่องจากพระปิลินทวัจฉะท่านมีโรคประจำตัวคือโรคลมในท้อง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุสามารถรับประเคนและฉันเภสัชห้าอย่าง
ก็คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย
ครับ สามารถฉันได้แม้ในยามวิกาลหรือหลังเที่ยงวันไปแล้ว เพื่อบรรเทาอาการอาพาธ ซึ่งพุทธานุญาตนี้ได้กลายเป็นข้อปฏิบัติสำคัญในพระวินัยมาจนถึงปัจจุบัน
เมื่อพระพุทธองค์ทรงอธิบายเรื่องวาสนาให้ภิกษุทั้งหลายฟังแล้ว พระองค์ยังได้ตรัสคาถาเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของพระปิลินทวัจฉะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นพระพุทธพจน์ที่ปรากฏในคาถาธรรมบท พรามณวรรคที่ ยี่สิบหก ซึ่งมีความไพเราะและลึกซึ้งอย่างยิ่ง โดยพระองค์ตรัสเป็นภาษาบาลีว่า อักกักกสังวิญญาปนิง คิรังสัจจังอุทีริเย ยายานาพิสัชเชกันจิ ตามหังพรูมิพรามนัง
ซึ่งแปลความได้ว่า ผู้ใดพึงกล่าวถ้อยคำอันไม่หยาบคาย เป็นคำที่ให้รู้ความได้ เป็นคำจริง ไม่เป็นเหตุให้ใครๆขัดเคือง เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ในที่นี้พราหมณ์ก็หมายถึงผู้มีจิตบริสุทธิ์ หรือพระอรหันต์นั่นเอง
สิ่งที่น่าทึ่งในพระคาถานี้ก็คือ พระพุทธองค์กำลังทรงปฏิวัติความหมายของคำว่าพราหมณ์เลยครับ
ค่ะ
ซึ่งในยุคนั้นหมายถึงผู้ที่เกิดในวรรณะสูงโดยกำเนิด แต่พระองค์ทรงสถาปนาความหมายขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยตรัสว่าความเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิด แต่อยู่ที่เจตนาและความบริสุทธิ์ภายใน
เป็นการประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า ความหยาบคายที่แท้จริงนั้นอยู่ที่เจตนาที่คิดร้าย ไม่ใช่ที่รูปแบบของคำพูด
เป็นการล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดให้แก่พระปิลินทวัจฉะ และสอนให้ภิกษุทั้งหลาย มองข้ามเปลือกนอกเพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของบุคคลครับ
และท้ายที่สุดพระองค์ก็ได้ทรงประกาศยกย่องท่านอย่างเป็นทางการ
ครับ ในคัมภีร์อังคุตตรนิกาย พระพุทธองค์ได้ทรงสถาปนาพระปิลินทวัจฉะเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะอย่างเป็นทางการ โดยพระพุทธดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสาวกของเราผู้เป็นที่รักที่เจริญใจของเหล่าเทวดา ปิลินทวัจฉะเป็นผู้เลิศ
เป็นการยืนยันถึงคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ที่แม้แต่ทวยเทพก็ยังสัมผัสได้
ใช่ครับ
เมื่อนำเรื่องราวทั้งหมดมาประกอบกันแล้ว ปริศนาในตอนต้นก็คลี่คลายลงอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ พระปิลินทวัจฉเถระคือแบบอย่างของพระอริยบุคคลผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างแท้จริง วาจาภายนอกของท่านเป็นเพียงวาสนาหรือเสียงสะท้อนจากอดีตชาติ แต่การกระทำในปัจจุบันล้วนเปี่ยมด้วยเมตตาและก่อเกิดคุณูปการอย่างใหญ่หลวง
ครับ เรื่องราวของท่านเป็นเครื่องยืนยันว่า เปลือกนอกไม่ใช่เครื่องตัดสินคุณค่าที่แท้จริงของบุคคล
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องราวของท่านก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญยิ่งไว้ให้เราในยุคปัจจุบันได้ขบคิด
อืม
ในโลกที่เต็มไปด้วยการตัดสินผู้อื่นอย่างรวดเร็วจากคำพูดเพียงไม่กี่คำ หรือการกระทำเพียงผิวเผินที่เราเห็นผ่านหน้าจอ เรื่องราวของพระปิลินทวัจฉะได้ท้าทายให้เราหยุดและไตร่ตรองว่า เราจะฝึกฝนตนเองให้มองข้ามวาสนา หรือบุคลิกภาพภายนอกที่ไม่สมบูรณ์แบบของผู้อื่น เพื่อที่จะมองให้เห็นถึงเจตนาอันดีงามที่อาจซ่อนอยู่ภายในได้อย่างไร
เป็นบทเรียนล้ำค่าที่ยังคงร่วมสมัยเสมอมาจริงๆค่ะ